ดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูเก๋กับครูมายุรีจะมาพาเด็กๆไปฝึกอ่านภาษาไทยกันนะคะเด็กๆเห็นสนามเด็กเล่นของงโรเรียนเราไหมคะเด็กๆคิดถึงโรงเรียนเราไหมคะ,ถ,มคะถ้าเด็กๆคิดถึงโรงเรียนของเราต้องขยันฝึกอ่านหนังสือน,นะคะจะได้มางเรียนเร็วๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านภาษาไทยกันแล้วนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะดูกาดอูดูกออากาดูกาเด็กๆอ่านตามมันครูอีกครั้งหนึ่งนะคะดูกาดอูดูกออากาดูกาคูนาะคออูคู นานาคูนาเด็กๆอ่านตามมันคูอีกรอบหนึ่งนะคะคูนาคอูคูนอาาคูนาปลาทูปลออาปลาทูทูปลาทูเด็กๆอ่านตามมันคูอีกครั้งหนึ่งนะคะปลาชู ปลอ,ออาปลาทออูทูปลาทูหาปูหออาหาปออูปูหาปูเด็กๆอาตามันคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะหาปูหออาหาปออูปูหาปูต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ มาลาดูกาเด็กๆอ่านตามมันคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะมาลาดูกาอาดูโรงูเด็กๆอ่านตามมันคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะอาดูโงูแม่หาปลาทูเด็กๆอ่านตามมันคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่หาปลาทูวันนี้นะคะคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคําไหนอ่านว่าดูกาดอูดูกออากาดูกาใช่แล้วค่ะคํานี้อ่านว่าดูกาดเด็กเก่งมากเลยค่ะต่อไปคําไหนอ่านว่า หาปูหออาหาปอ,อูปูหาปูใช่แล้วค่ะคำนี้อ่านว่าหาปูเด็กเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะคำว่าปลาทูปอรออาปลาทอูทูปลาทู ถูกต้องแล้วค่ะคำนี้อ่านว่าปลาชูาเด็กเก่งกัทุกคนเลยนะคะง่ายไหมคะเด็กๆคเด็กๆที่ตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ,ะครูขอปรบมือให้กับเด็กๆที่ตอบถูกกันทุกคนเลยะคะ่ะเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆอยู่บ้านเงาไหมคะถ้าเด็กๆเงาเด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะคุณครูเตรียมสวนสัตว์สนามเด็กเล่นมาให้เด็กๆเด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะเด็กๆถ้าเด็กๆอยากมาโรงเรียนแล้วดเด็ก,ดก,กดๆ ต้องฝึกอ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะจะได้เตรียมตัวไปป .1 เราจะไปป .1 กันแล้วนะคะพืมเด็กต้องดูแลตัวเองสววมหน้ากากวิระยะห่างล้างมือบ่อยๆเวลาออกนอกบ้านด้วยนะคะสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ